หญิงอายุ 24 ปีนะคะ มาด้วยหอบรุนแรงเนาะ ตอนนี้ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นะ แล้วก็ฉีดสเตียรอยด์พ่น beta agonist anticholinergic ไป นอนโรงพยาบาลอยู่ 2 วัน ปรากฏว่ามีไข้นะ แล้วก็chest X-ray right lower lobe consolidation เก็บตัวอย่างเลือดไปแล้วนะได้antibiotic เป็น cefepime แล้วก็daptomycin ทางหลอดเลือดนะคะ แต่ว่าจนถึงวันที่ 4 ยังมีไข้อยู่ แล้วก็ฟิล์ม chest ยังก็แย่ลงด้วย สาเหตุที่รักษาไม่ได้ผลคืออะไร ก็คือคนไข้เป็น asthma acute exacerbate เนาะ เออ แล้วก็มีใส่ท่อไป แล้วได้antibiotic เป็น broad spectrum antibiotic ไปถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่าไข้ไม่ลง ไข้ไม่ลง ฟิล์มแย่กว่าเดิม มันหมายความว่าอะไรอะแสดงว่ายาตัวนั้นอาจจะไม่ได้ผลกับตัวโรคที่เรา ตัวโรคถูกไหม เออ แล้วคนไข้เป็นอะไร คนไข้มาด้วย asthma acute exacerbation ใส่ท่อ แล้วเกิดแบบอยู่ดีก็มีlung lobe consolidation เนาะ ก็เกิด pneumonia ถูกไหมคะ เกิดจากหลังที่นอนโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม มันก็จะมีอยู่สองอย่างที่เกิดขึ้นได้คือ hospital acquired pneumonia กับตัว ventilation associated pneumonia ถูกไหม แล้วคนนี้เขาใส่ท่ออยู่ เพราะนั้นน่าจะเป็นการที่คนไข้มีไข้สูงขึ้นแล้วการที่เกิด pneumonia เนี่ย ฟิล์มปอดแย่ลงอ่ะก็อาจจะเกิดจากตัว VAP ตัว VAP หรือ ventilation associated pneumonia นั่นเองถูกไหมคะ เออ ยา antibiotic ที่ให้อาจจะยังไม่เหมาะสมเนาะ เพราะนั้นข้อนี้น่าจะตอบเป็นขอไข่ inactivation of medicine in target tissue ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีทั้งเชื้อดื้อยาเนาะ ต้องเป็นแบบพวก anti pseudomonas อะไรอย่างนี้นะเนาะ แล้วก็พวก MRSA ใช่ไหมคะ ซึ่งตัว daptomycin เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสม อาจจะยังรักษาไม่ดี ไม่เหมาะสมกับตัวsurfactant in lung alveoli เนาะ Abnormal rapid clearance of the medicine by kidney ก็เขาเรียกอะไร แต่ปกติคนไข้จากประวัติคนไข้ไม่ได้ให้มาเรื่องว่า kidney function เป็นยังไงเนาะ เออ ถ้า kidney function ผิดปกติจริงๆอะผิดปกติมันก็น่าจะกรอง มันน่าจะกรองยาได้น้อยลง ถูกไหมยาก็น่าจะอยู่ในเลือดนานขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่น่าจะใช่ถูกไหมคะ Low bioavailability เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโดสถูกไหมว่าถึงตัว therapeutic ไหมอะไรเงี้ย เออ แล้วตัวนี้เนี่ย IV ให้ทางหลอดเลือดมันถึงอยู่แล้วถูกไหมคะ เออ ก็ต้องเป็นโดสที่เหมาะสมนะ แต่แค่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ให้ยาที่เหมาะกับการรักษาตัว pneumonia ตัวนี้ใช่ไหม Poor delivery of the medicine in target tissue มันจะ poor delivery ได้ไง คนไข้อาจจะมีเรื่องของหลอดเลือดมีปัญหาถูกไหมหรืออาจจะเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานเนาะทำให้การขนส่งไปยัง target organ เนี่ยมันผิดปกติอะไรเงี้ยหรือมีเรื่องของ peripheral เขาเรียกอะไร peripheral artery disease ต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่ามี abscess อะไรเงี้ยทำให้ไปรักษาตรงนั้นไม่ดีแต่ประวัติคนไข้คนนี้ก็ไม่มีอาการอย่างที่ว่านะคะ ก็คือเพราะนั้นก็ตอบเป็น inactivation of the medicine in target tissue นั่นเอง